อร่อยเยมมี่เนาะทุกคน ก็อยู่กับพี่เจครับทุกคนพี่เจ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อมินิเปาไส้ครีม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนสวัสดี สวัสดีครับ อยู่กับพี่เจ อยู่กับพี่เจเนาะกิติกวิน น้องดำ น้ำหนึ่งเดียสุดหล่อมาแล้ว เดียสุดหล่อมาแล้วอ่าออมสินแจ็คน้องน่ารัก Channel สวัสดีครับ กับพี่เจเนาะพี่เจก็พามาอ่านี่เลย อร่อยเยมมี่ สวัสดีวันหยุดเนาะวันเสาร์วันนี้ Saturday แฮมชีส กินอะไรกันดีครับ น้องกล้องมาแล้ว สวัสดีครับ น้องกล้องสวัสดี กับพี่เจก็อ่า อันนี้ก็เป็นปูอัดเนาะปูอัดเอาอะไรกันดีล่ะเนี่ยงานนี้ น้องไก่ไก่ย่างบาร์บีคิว อร่อย จีสวัสดี จิบูรานันท์สวัสดีครับแซนด์วิชครับพี่แซนด์วิชใช่ไหมโอเคได้จัดไป อ่าแซนด์วิชเนาะแซนด์วิชก็ ครับผมโอเคครับ <laughs> สั่งลาเต้หอย อ่าเป็นอ่าแซนด์วิช อ่าชีส อ่าสองชิ้นลดห้าบาท ไก่ทอดเทริยากิน้องราชาป๊อปดำน้องรักน้องแจ็คสวัสดีทุกคน ลาบูบูสวัสดีออมสินสวัสดีน้องก้องสวัสดีจีน้องเย็นสวัสดีครับผมเดียสุดหล่อแฮมชีสครับพี่โคตรอร่อยจัดไปน้องเดีย อ่า อันนี้ก็เป็นอ่ะที่พี่จริงพี่ชอบอันนี้เนาะ พี่ชอบเป็นตัวนี้เนาะ chicken frank ครับผม อร่อย yummy <laughs> สวัสดีทุกคนสวัสดี อยู่กับพี่เจยาวไปยาวไปครับ ก็เป็นอันนี้ตัวหนึ่งแล้วแหละอ่า <laughs> ดีดีดมาม่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์อ่าฮะดีดีดมาม่าอ่าเป็นรส spicy อ่านี่ก็ อันไหนเผ็ดสุด อันไหนเผ็ดสุดอันนี้ปะอันนี้ยี่ห้ออะไรอะ อันไหนใครเคยชิมอันไหนบ้างมาบอกพี่เจ อ๋อ อันนี้อันนี้ลองแล้วอันนี้อันนี้เผ็ดอันนี้วันเมื่อวานก่อนกับอันนู้นนะครับ พี่เจลองมาแล้วครับทุกคน อันนี้ไวๆสดเข้มข้น มาม่าเผ็ดเกาหลีใช่ไหมน้องคนมันสวยน้องโซดาสวัสดีดำกล้องน้องเยนสวัสดี อ่าเป็นเกาหลีใช่ไหมครับเกาหลีก็คนมันสวยสวัสดีครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นของทางเซเว่นเขาเนาะ อ่า อันไหนดีอันไหนดี อันนี้เป็นของดำอ่ายำยำว้าวเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อ๋อ spicy lobster เฮ้ยนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋งอันนี้ spicy lobster อันนี้หนึ่งละอ่าแซ่บๆเลยแซ่บๆโซดาสวัสดี อ่ามีอะไร เนี่ยนะ มาหามาม่ามาม่าอ่าไว้พรุ่งนี้เนาะทุกคนไว้พรุ่งนี้ ไว้พรุ่งนี้เรามาจัดกัน อ่าแบบเป็นครับได้ไหม อ่าแซ่บๆเลยนะแซ่บๆเลยทุกคน อ๋ออันนี้จะเป็นแบบ รส spicy โอ้ยอันนี้ อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับ ภูเขาไฟ บูมอะไรสักอย่างหนึ่ง ซูเปอร์เกาหลีภูเขาไฟโอ้โหแซ่บๆเลย เลพี่แป้งครับน้องราชาน้องเย็น เอฟ ซี เหมือนกันสวัสดีทุกคนสวัสดีมาม่ารสเจ๊ไฝครับพี่เจ๊ไฝเผ็ดเหรออันไหนเผ็ดสุดรถไฟไทยสวัสดีทุกคนสวัสดีโซดาน้องแจ็ค ใช่ใช่ใช่อยู่ในเซเว่นนี้ใช่ไหมเจ๊ไฝใช่ไหม อ๋อนี่เหรอของเจ๊ไฝนี่เหรอ อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมเดีย อันนี้ใช่ไหมอันนี้เผ็ดสุดใช่ไหม ทำไมผมหิวเลย อ่ะเอื้อเอาอยู่กับพี่เจอยู่กับพี่เจ เจอ่า อ่าสวัสดีภาพชัดไหมทุกคนภาพคมชัดไหมครับ ภาพคมชัดไหม เอาเป็นตัวนี้ อันนี้อันนี้ก็แจ๋วอยู่นะอันนี้เป็นถ้วยใหญ่นะ เออหรือพี่เจจะเป็นถ้วยนี้รีวิวดีวะพรุ่งนี้เจอกันรสต้มยำกุ้งน้ำข้นเออน่าลองอยู่นะ น่าลองอยู่อ่า ใช่แล้วครับโอเคปะ อยู่กับพี่เจเนาะอยู่กับพี่เจ ใครชอบกินอันนี้มากพี่เจว่าอร่อยดีนะ มะม่วงอ่ะอันนี้เป็นมะม่วงอะไรนะมะม่วงแช่อิ่มใช่ไหม